ไปติดตามพิธีบายศรีสู่ขวัญในโอกาสรับตำแหน่งใหม่ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกันครับ
ค่ะ
ชาวอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม ร่วมกันจัดพิธีบายศรีสู่ขวัญ ดรสุทินคลังแสง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ในโอกาสเข้ารับตำแหน่งใหม่ครับ ที่วัดเทพนิมิตรวิทยาราม บ้านบัวบาน ตำบลกู่ทอง อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคามชาวอำเภอเชียงยืนร่วมกันต้อนรับนะครับ แล้วก็จัดพิธีบายศรีสู่ขวัญให้กับ ดรสุทินคลังแสง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ในโอกาสเข้ารับตำแหน่งใหม่ โดยมีพระวชิรญาณวิเศษวิ ขออภัยครับ พระวชิรญาณวิสิทธิวิ พระอาจารย์สุริยัน โคสปัญโย ประธานสงฆ์วัดพุทธวนารามนะครับ วัดป่าวังน้ำเย็น พระครูสมุสมบูรณ์ กันตะสีโล เจ้าอาวาสวัดเทพนิมิตรวิทยารามแล้วก็พร้อมด้วยนายวิบูลย์แววบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ดรพรพิทักษ์แม้นสิริ ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่ง หัวหน้าส่วนราชการ พี่น้องประชาชนชาวอำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม เข้าร่วมพิธีแล้วก็ร่วมแสดงความยินดีเป็นจำนวนมากครับ
ประเพณีการสู่ขวัญของภาคอีสานนะคะ เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาช้านานค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อก่อให้เกิดกำลังใจที่ดีค่ะ ชาวอีสานเห็นความสำคัญทางด้านจิตใจมากนะคะ ในการดำเนินชีวิตในแต่ละช่วง จึงมักจะมีการบายศรีสู่ขวัญควบคู่กันเสมอค่ะ พิธีสู่ขวัญก็เป็นประเพณีสำคัญอย่างหนึ่งของชาวอีสานและนิยมกันทำ อ่า นิยมทำกันนะคะ ในแทบทุกโอกาสเลยค่ะ สอดคล้องกับความเชื่อของท้องถิ่นนั้นๆนะคะ โดยชาวอีสานยังคงยึดถือแล้วก็ปฏิบัติกันมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ชาวอีสาน คนอีสานบ้านเฮาพี่อุ้ย
ครับ
ค่ะ ท่านดรสุทินคลังแสงนะคะ เห็นว่ามีหมอลำงันพร้อมด้วยค่ะ <laughs> หมอลำงันนะคะ <laughs> ก็คือสมโภชงันนี่ก็คือสมโภชใช่ค่ะ
สมโภชใช่ไหมฮะ ครับ
ภาษาอีสานคำว่างันนี่ก็คือหมายถึงการสมโภชค่ะ เฉลิมฉลองแสดงความยินดีนะคะ อยู่ใกล้ๆเรานี่เองค่ะ
อืม
เชียงยืนนะคะ